เพิ่งลงเวรตึกมานะคะ แต่ว่าวันนี้มีนัดไปเรียนขับรถก็ตื่นบ่าย 3แล้วก็นั่งรถเมล์เนาะ อันนี้กำลังเดินไปขึ้นรถเมล์นะคะ แล้วก็นั่งรถเมล์ไปเรียน เรียนวันนี้รู้สึกเหมือนครูเขาไม่ค่อยมีอารมณ์จะสอนยังไงไม่รู้เหมือนแบบว่าเหมือนพูดไม่ค่อยดีแล้วก็เล่นมือถือตลอดอะไรเงี้ยทั้งที่แบบว่าไม่เหมือนเขาไม่เคยเล่นมือถือไม่รู้ว่าเขาเบื่อหรือว่าเป็นกลยุทธ์แบบว่าไม่อยากให้เรากดดันก็ไม่รู้นะ แต่รู้สึกแบบเหมือนเขาไม่ค่อยแบบมีอารมณ์อะเราก็มากินซูชินะที่ร้านเขียนป้ายด้วยว่าห้ามเอาตะเกียบกลับบ้านตะเกียบเป็นของที่ร้านนะคะ ปกติเราจะนั่งรถเมล์กลับบ้านเองนะคะ แต่ว่าวันนี้ผู้ชายมารับเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดราชการ แล้วก็รถเมล์มันจะมีทุก2ชั่วโมง และอีชั่วโมงที่เราต้องกลับแบบมันเป็นช่วงที่ไม่มีพอดี ผู้ชายก็เลยแบบฉันมารับเธอก็ได้เธอก็ได้ไม่ต้องรอนานอะไรเงี้ย เราก็เลยมากินซูชิกันนะคะนี่ชื่อร้านเกียวโตอยู่Bad Hersfeld นะคะ ก็เป็นร้านเล็กๆเนาะแต่ว่าเราก็ว่ามันก็โอเคนะ จริงเราไปอีกร้านหนึ่งชื่อร้านฟูจิอยู่ตรงป้ายรถเมล์แต่ว่า ไม่ได้จองมาก่อนแล้วเหมือนเขาก็แบบว่าไม่ค่อยต้อนรับแบบว่าไม่มีโต๊ะให้เธอแล้วแบบไม่ได้จองมาอะไรเงี้ยเหมือนต้องจองก่อน1วันอะไรเงี้ยเราก็เลยสุ่มเดินมาร้านนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าโอเค จริงๆแล้วว่ามันไม่น่าจะต่างกันมากหรอก แต่ว่าเหมือนร้านนั้นมันแบบว่า มันอยู่ตรงป้ายรถเมล์อะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีคนเห็นเยอะกว่าเนาะแต่ร้านนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะ นอกจากชิ้นแรกเนาะชิ้นแรกเราโดนเหมือนเป็นปลาชิ้นริมอะคงจะโดนความเย็นจากตู้เย็นเยอะมันค่อนข้างเย็นมาก เย็นแบบเกือบจะเป็นน้ำแข็งอะกินเข้าไปก็คือ shot feel นิดนึงนะ แต่ว่ารวมๆก็คือโอเค แล้วสั่งเป็น ซูชิปลาทูน่ากับซาซิมิแซลมอนนะคะ ก็ชิ้นใหญ่ จานเราเนี่ยประมาณ20กว่ายูโรนะก็ประมาณ800เนาะจริงๆพวกอย่างเงี้ยไปกินที่เมืองไทยคุ้มกว่าเนอะเราเล็งๆไว้แล้ว ถ้าเกิดกลับไทยไปก็จะพาผู้ชายไปกินนะคะ อยากให้ผู้ชายไปเห็นวัฒนธรรมการกินบ้านเราเนอะว่ามันแบบว่า มีให้กินตลอด มีทุกอย่างแบบดีๆอะไรเงี้ย พวกซูชิอะไรเงี้ย
อร่อยไหม
อยากให้ผู้ชายเข้าใจความรู้สึกเราว่าทำไมเราถึงบ่นว่าอยากกลับเมืองไทยอะไรเงี้ย เราพูดกับนางตลอดเลยว่าเดี๋ยวเธอไปเมืองไทยเธอจะรู้ว่าฉันรู้สึกยังไงนะ อันนี้กินเสร็จก็มากินไอติมนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ บ๊ายบาย